สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับผมคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ก็นี่นะผมก็เป็นเดือนมิถุนายนนะครับผมอันนี้ก็อัปเดตโปรให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมาติดป้ายจองรถให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เอก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับผมคุณสมบัตินะครับผม โสเนตนะครับ นี่อันนี้ก็ได้สั่งจองกับภูผานะครับอันนี้ไม่ได้มาดูรถเลยนะครับผมก็ให้ภูผาอัดคลิปให้ดูแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นล่าสุดเลยนะครับผมอ่าเดือนนี้ก็พิเศษอีกแล้วนะครับผม ก็ดาวรับรถนะครับผมอยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับผมอุปกรณ์เหมือนเดิมครับผมฟรีดาวสามชิ้นเลยนะครับผ่านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่นะครับผม เดี๋ยวอันนี้ภูผาก็กำลังจะติดป้ายจองรถให้กับลูกค้านะครับก็ อ่าก็จะเป็นคันนี้นะผมยางโอตานินะครับผมอ่าก็ตัวนี้ใช้ดีนะครับผมนุ่มนวลสบายนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเราจองคันนี้ให้กับลูกค้ากันนะครับอันนี้ลูกค้าก็อยู่ทางไกลนะครับผม ไม่สะดวกมาดูที่รถที่ร้านก็ไม่เป็นไรครับภูผาจัดการให้นะครับผมนี่นะครับอุปกรณ์ครบสามชิ้นเลยนะครับ ก็ค่างวดเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ผ่อนสูงสุดนะครับผมได้แปดปีโอ้โหผ่อนสบายๆนะครับผมก็งวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีก็จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับ สามพัน บาทหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นเจ็ดปีแบบนี้ก็ได้นะครับผมงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะพอถึงรอบปีก็จ่ายอยู่ที่อ่าหนึ่งแสนกับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับถ้าผ่อนเจ็ดปีนะครับก็ถ้าผ่อนน้อยปีกว่าเดิมก็งวดก็จะถูกลง อ่าไม่ใช่งวดถูกลงงวดจะเพิ่มขึ้นแต่ดอกเบี้ยถูกลง นะครับผมอันนี้ได้ผ่านหน้าผ่านหลังนี่ที่สำคัญจัดส่งให้ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาเดินชมกันสักหน่อยนะครับที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ นี่อันนี้ก็อัปเดตโปรก็จองรถโอ้โหกระหน่ำกันมากเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ อ่าอากาศเย็นๆฝนตกสบายๆนะครับผมพร้อมไถกันแล้วหรือยังนะครับผมก็รีบมาเตรียมรถกันไว้นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องอัดฟางนะอันนี้ แอล สี่สิบ ก็ติดได้นะครับ แอล สี่สิบ เป็นรถสารพัดประโยชน์นี่อันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับกำลังประกอบเลย นะครับอ่าเดี๋ยว ภูผาพาไปติดจองอุปกรณ์นะผมจะเป็นแบบไหนได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะต่อกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นโรตารี่นะครับผมตัวตีดินพรวนดินนะครับอ่าเห็นไหมดาว ห้าพัน บาทได้อุปกรณ์นี่ตัวนี้ไปด้วยนะครับผม ไถนาแล้วเราก็จะปั่นนะครับผมจะได้ละเอียดละเอียดนะครับผมดินสวยงามนะครับ อ่าปลูกข้าวอันนี้ลูกค้านะผมก็ทำไร่อ้อยไร่มันแล้วก็มีรับจ้างด้วยเฮ้ยเห็นไหมรุ่น แอล สี่สิบ ก็สามารถรับจ้างได้ นะครับผมที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับก็ ขึ้นสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผมว่าจะไหวค่างวดที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะไม่มีรุ่นที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรุ่นที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนี่ อันนี้อุปกรณ์ นะครับก็เป็นผ่านห้านะครับ ลูกค้า ทางนั้นก็ไร่อ้อยไร่มันแล้วก็หลักๆนะครับ ผมจะเป็นหน้านะครับผมทำหน้าแล้วก็จะเป็นไร่มันนะครับ ผมส่วนมาก อ่าโอเคนะครับผมถ้าว่าลูกค้าสนใจนะผมอยากจะออกรถก็ติดต่อภูผาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ นะครับผมอ่าดูคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมถ้าว่าถูกใจนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับให้กับช่องคูโบต้าบันดุงนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผานะครับถ้าว่าลูกค้านะครับผมสนใจอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ให้ภูผาได้เลยนะครับภูผาก็จะมาดูเดี๋ยวก็รีวิวให้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย